จากตัดคลิปอะไรที่กำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยผมนะผมบอกฝากถึงคนที่เรารักกันนะ ไปเรามาทำคลิปอะไรที่มันน่ารัก ให้มันน่ารักเว่อร์ <laughs> ทำคลิปอะไรที่มีความสุขให้มันมีความสุข เว่อร์ กันดีกว่า เนาะน่าจะยากอยู่แต่ว่าลองดู เท่าที่มันจะเป็นไปได้ ทำคลิปให้สนุกเว่อร์ ไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไป เราจะไม่ใช้ มันหาคำเปรียบเทียบยากมากเลยแต่จริงๆก็คือว่า อย่าไปใส่ใจ อย่าไปสนใจ เดินหน้าเองเดี๋ยวถึงเวลาหยุดผมหยุดเอง <laughs> เดี๋ยวถึงเวลา บึ้มให้ตัวผมเป็นคนทำเอง ตอนนี้มาใช้ชีวิตให้มีความสุข มันเสียเวลาครับ ตัดคลิปให้มีความสุขยิ้มแย้ม สนุก happy ขอบคุณปลาหางนกยุงมากเลยนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าปลาหางนกยุงตัวติดเดียวเอง <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับต่อ นี่ประกาศนะครับเนี่ย อะไรมีแต่ประกาศปลาหางนกยุง ประกาศ2ตัวนะครับผม หมาใส่ตูด <laughs> ขอบคุณจริงๆฮะไอ้ผมเห็นนี่เลย พี่เขาซื้อซอสไปทำอาหารครับแต่อร่อยจริงไอ้นอกเรื่องก่อนเอาเป็นว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับผมพูดไปแล้วนะครับก็ มา ลองดู มาแข่งความฮึกเหิมเปลี่ยนเป็นความอดทนกันดีกว่า แล้วก็ ใช้ วิธีความรู้สึกมา support คือหาความสุขเพิ่มเติมมา support เห็นน้องๆวงกว้างมีความสุขพี่ๆมีความสุขอันนั้นน่ะเอามา เป็นแรงซับไอแรงเครียดแรงอะไรกันดีกว่า น่าจะดีกว่า <laughs> ถามเรื่องซอสหน่อยดีกว่า มีใครหลงซื้อไปบ้างแต่ผมบอกว่าทำแล้วมันอร่อยจริงนะครับผม มีใครได้ซื้อไปบ้างไหม รสชาติมันเหมือนจริงๆนะเพื่อนๆบอกยังไม่ได้ลองเลย ลองดู รอของอยู่ ตายแล้วส่งช้านะไม่ช้าหรอกได้อยู่อร่อยซื้อค่ะอร่อยคือประมาณว่าถ้าใครทำอาหารเป็นหน่อยนะมันเหมือนรสชาติแบบบางตัวที่ลองชิมกะเพรามันก็เหมือนรสชาติจริงๆเลยนะเพื่อน เพิ่งได้รับเมื่อกี้ อร่อยอร่อยอร่อยจริงไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับพรุ่งนี้วันนี้มาไลฟ์เล่นนิดนึงตอนแรกว่าจะไลฟ์1นาทีนะครับเลยมาประมาณ50นาทีก็พรุ่งนี้เนี่ยผมจะมีไลฟ์ อะไรวะ แม่งจะทำงานแล้วลืมเฉยเลยไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอน พรุ่งนี้จะไลฟ์อะไรวะเพื่อนๆขายแคบหมู อันนั้นแน่หนุ่มๆน่าจะชอบพรุ่งนี้มีเจ้าของแคบหมูมาด้วยนะครับ <laughs> พรุ่งนี้ขายแคบหมูพรุ่งนี้ขายแคบหมู พรุ่งนี้ขายแคบหมูผมเนี่ยขำมากเลยตื่นมา <laughs> คือคลิปวิดีโอเต็มไปหมดเจ้าของเขาเครียดเขาก็มีความสุขแล้วก็เครียดนิดนึงตรงที่ว่าเขากลัวเข้ามาแล้วแบบว่าโดนใครโทรมาหากูอีกแล้วแป๊บนึงนะครับเนี่ย กลับมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าวันนี้มีของมาส่งมากมายนะครับผม ตั้งแต่ที่ฉีดตูดสายชำระแล้วก็ฝักบัว แล้วก็นู่นนี่ โอ้ยมีแต่ตอนนี้มีแต่ช่างกับคนส่งของนะครับโทรมานะครับ มีความสุขดีนะครับมีอีกอันนึงผมกลัวมากอันนี้เป็น คือตอนนี้ผมก็อยาก คืออันเนี้ยแต่อันนี้ใครมานี่ผมด่ากลับเลยนะผมใส่กลับเลยนะคือประมาณว่าเนี่ย หลายช่องนะผมขอร้องเพื่อนก่อนนะ อย่าพากันไปในทางที่นี่คือเวลาผมเข้าไปทักน้องๆห้องไทยเนี่ย ต้องระวังในการพิมพ์นะครับเพราะว่า เวลาเขาด่ากลับมาเนี่ยเสียงดังฟังชัดนะเพื่อนๆต้องระวังนะครับ คือผมประมาณว่า เวลาผมเข้าไปห้องน้องๆไทยเนี่ยบางคนเขาก็ดังอยู่แล้วนะครับเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วเราอย่าไปพิมพ์กันว่าแบบโอ้ให้ชาลีดงชาลีดันอะไรเงี้ยไม่เอานะครับผมเพราะว่าห้องเขาด่าภาษาไทยนะครับชัดเจนนะครับฟังเต็มสองหูนะครับผมก็เอาเป็นว่าเป็นมิตรภาพน้องๆ ในประเทศไทยมีหลายคนก็เดี๋ยวเราคุยกันเป็นมิตรภาพกันน่ารักน่ารักนะครับ <laughs> เวลาเขาด่าแล้วมันชัดเกินนะครับมันไม่ต้องแปล <laughs> มีความสุขดีครับก็ใช้ชีวิตช่วงนี้พรุ่งนี้ก็จะ ขายแคบหมูแคบหมูอร่อยนะวันนั้นอ่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ผมบอกให้เขาทำราคาโปรโมชั่นมาเยอะๆก็คือแคบหมูที่ดีเนี่ยราคามันไม่ถูกนะครับราคามันจะเป็นหลักร้อยอัพอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็น้ำพริกหนุ่มเนี่ยถ้าน้ำพริกหนุ่มที่ดีราคาก็ไม่ได้กระปุกละ10-20 บาทไม่มีนะมันแพงจริงๆนะเพื่อนก็เอาเป็นว่าใครชอบแคบหมูหอมครับใครชอบแคบหมูนะก็พรุ่งนี้ลองมาอุดหนุนกันได้ใครที่ไม่มีกำลังอุดหนุนนะครับก็มาดูพิมพ์แซวเล่นกันพรุ่งนี้ก็จะขออนุญาตมีเจ้าของเขาเข้ามาด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ ถ้าน้องขุงขิงไม่เบี้ยวนะครับน้องขุงขิงเขาจะมาด้วยน้องขุงขิงน่ารักมากนะมาช่วยทำงานกัน น่ารักจริงๆนะครับ แต่งตัวอะไรพรุ่งนี้ใส่ชุดไทยเล่นดีกว่าใส่ชุดไทยเล่นดีกว่าพรุ่งนี้ เนาะ ก็รับได้กับสิ่งนี้ด้วยมันทำให้เรากล้าที่จะขายของ มากๆนะครับ ถึงจะยังมีคนสงสารในการซื้ออยู่แต่ผมก็จะย้ำตลอดว่าแบบผมขอพูดสโลแกนนี้จริงนะว่าคือ ใครไม่ซื้อไม่ต้องซื้อจริงๆนะใครซื้อก็ค่อยซื้อ พรุ่งนี้ใส่ชุดลอยกระทง พรุ่งนี้ใส่ชุดไทยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ชุดไทย แสกกลางแต่งหน้าหล่อๆวันนี้ออกกำลังกายนิดนึงเพื่อที่จะได้พรุ่งนี้หล่อขึ้นหน่อยนึง ขุงขิงล่างทอง ตัวจิ้วมากเลยนะครับเมื่อวานต้องเริ่มแบบว่าให้พี่ซันทีมงานก็เริ่มขอแบบว่า ไอ้อะไรนะแบบว่าไซส์ตัวเผื่อว่า เราจะมาน้องมาช่วยขายของบ่อยๆก็เป็นอะไรที่ดีมากนะมีความสุขดีนะครับ น้องๆต่างชาติหลายคนอยากมามากๆเพราะว่า อย่ามองว่าไม่ได้หลอกพวกเขามาใช้ทำงานนะใครอย่าไปมองกันนะคือมันเป็นจุดที่ว่าหลายคนก็อยากทำจริงๆด้วยหลายคนไม่ได้อยากไลฟ์เฉยๆไม่ได้อยากแค่แบบไลฟ์เล่นไลฟ์ไปวันๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนเขาก็อยากมีเพราะมันคืองานนะสุดท้ายมันคืองานการชวนกันมาทำงานไม่ใช่เรื่องผิดนะครับมาทำงานกันแบบถูกต้องไม่ใช่เรื่องผิดเนาะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ไลฟ์2 ทุ่ม 2 ทุ่ม นี่จินก็เดี๋ยวให้เบส ยังไม่มีอะไรชัวร์แล้วกันแต่ว่าคือต้องบอกว่าอาจจะเป็นเดี๋ยวผมให้เบสทักอีกทีนึงเรามาดูความพร้อมของแต่ละคนกันนะว่าใครมาได้ไหมจริงๆมันก็ท้อถอยไปบ้างแล้วนะเรื่องตัวผมมันที่ว่าจะแบบ รับรองใครพาใครมาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่า แม่งเอ้ย มีอีกหลายคนที่มี ความฝันความหวังถึงจะมาแล้วไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยก็ได้มามีประสบการณ์มาอะไรนะ 2 ทุ่ม พรุ่งนี้ไลฟ์2 ทุ่มพรุ่งนี้ไลฟ์2 ทุ่มขายของขายแคบหมู แล้วก็วันที่16ขายยากันยุงยากันยุงเนี่ยคือลองเขาเอามาส่งมาเนี่ย ห่านฟ้าเนี่ยเขาดังอยู่แล้วนะเราก็ เวลาเพื่อนๆเวลาผมไลฟ์อยู่คนเดียวตอนดึกเลยไม่ต้องตกใจนะว่าตาผมอ่ะมันเผลอมองอะไรเงี้ยผมจะชอบมองจอมองนาฬิกามองประตูเพราะว่าเนื่องจากว่า คืออธิบายยากเหมือน รอบๆตัวผมเนี่ยรถอะไรมันเยอะมากแล้วทุกคันมันก็มันอยู่พร้อมมันหมดอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่บ้านคนเดียวในที่ที่มันใหญ่หน่อยนะพอกลางคืนมันก็จะมีความ รู้สึกแบบ ต้องจ้องจ้องต้องดูต้องนู่นนี่ตลอดเพราะเราอยู่คนเดียวในที่ที่มันไอ้นี่จริงๆเลยเหมือนหมาเวลามันเกาหมัดแล้วประตูตุ้งตุ้งตุ้งเนี่ยบางทีแบบ <laughs> ผมชอบเรื่องหนึ่งมากนะผมนี่เป็นคนที่ โชคดีกว่าหลายคนมากๆคือ ผม มีกลองแต่ตีไม่เป็นนะครับมีกลองชุดก็มีเยอะด้วยนะครับแต่ตีไม่เป็น มีไวโอลินเยอะมากมายก็เล่นไม่เป็นมีกีตาร์ก็เล่นไม่เป็นแต่อย่างน้อยก็มีความสุขที่มี เนี่ย ตอนนี้น้องๆอยู่ไทยเยอะมากโอ้โหกุหลาบโหดมาก ขอบคุณทุกดอก ทุกดอกนี้ จะกระจายไปทั่วๆ <laughs> ขอบคุณครับขนขานะครับกำลังน่ารักเลย ขาเริ่มกลับมาเล็กแล้วดีหน่อย กุหลาบหมดสวนแล้วนะครับโอ้โห <laughs> ขอบคุณกุหลาบมากเลยนะครับ เวลา 4:30 พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย พรุ่งนี้ทำทรงอะไรดีเปิดผมเนี่ยชุดไทยเปิดผมแบบว่า เวลาไลฟ์ข้างนอกต้องเปิดผมเพราะว่าประมาณว่า เหงื่อมันแตกเยอะนะครับก็เวลาฉีดสเปรย์มันจะได้อยู่ทีเดียวเลยพี่ไก่ห้วยไร่เดี๋ยวมาวันไหนพี่ก้องน่ารักมากนะครับ พี่ก้องน่ารักมาก มาช่วยกันทำงานนะครับก็บอกว่าโหแรงโคตรเยอะเลยนะพี่ก้อง ดีนะครับให้เป็นโซนหยาบคายนะครับผมแล้วก็เป็นโซนที่คอยเบรกกันนิดนึงน่ารักสนุกพี่ก้องน่ารักเก่งมากด้วยแล้วก็คือ ใจมากเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยผมไม่ได้ไปทำงานพี่ก้องเนี่ยกว่าแกจะโอนตังมาให้ผมเนี่ย เขาเครียดมากนะครับเพราะว่าผมไม่ส่งเลขบัญชีให้แกสักทีนะฮะ <laughs> แทบจะข้ามปีกันอ่ะ ทั้งนอกการแก้ปัญหาของเราคือเราสั่งคือทั้งนอกเนี่ยเราเดินอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นสายแบบจริงจังเลยนะเพื่อนๆไม่ได้ใช้เป็นสัญญาณนะคือเป็นสายแล้วก็มีเราเตอร์ตัวดีๆที่แบบอยู่ในทุกจุดนะครับหลายจุดมากๆนะครับเดินเนี่ยข้างละ100 เมตร100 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 เมตรรอบเลยนะแต่ว่าก็ พอมันเป็นสัญญาณที่ว่าพอใช้คอมใช้กล้องส่งสัญญาณเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเสียบสายแลนวิธีแก้ไขวันนั้นก็ดีที่ว่ามีการผิดพลาดทำให้เรารู้ว่าอ๋อ หลังตู้ขาวเรามีไอ้ตู้ไอ้กล่องสัญญาณอยู่ก็คือต่อสายแลน20 เมตรนะครับก็คือ วันนี้ก็สั่งสายแลนเพิ่มเพื่อที่ว่าจะได้ไลฟ์ข้างนอกได้แบบอย่างไม่มีปัญหา ไอ้ยะ เน่ เดี๋ยวผมจะไปขี่โกคาร์ท <laughs> ผมจะไปแข่งโกคาร์ทกันนี่เลยไอ้ยะมีดอกกุหลาบด้วย เนเน่บอกแน็กมีน้ำใจมาก เล่าก่อนตอนนั้นของเนเน่เนี่ยผมต้องขอบคุณมากๆนะครับเนเน่ก็ไม่ต้องพูดให้ผมดูดีมากนะครับผมไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมคือการทำงานแล้วไม่เอาตังของผมหรือเอาตังน้อยๆหรือใครจะให้เพิ่มเนี่ยผมจะไม่เอานะครับผมเป็นนิสัยที่ ถึงจะถ่ายเลยเวลาในบางงานนะในบางงานนะครับผมที่เป็นงานที่จริงใจกันเนี่ยผมเนี่ยจะไม่ขออนุญาตรับเงินเพิ่มเด็ดขาดแล้วก็คือตกลงอะไรก็เป็นอย่างนั้นงานเพลงหลายๆเพลงเนี่ยใครจะทำสัญญาอะไรผมไม่เอานะผมจะพูดกันแค่ว่า หรือผมจะพิมพ์ให้เลยว่าผม ค่าตัวของผม คือ คะน้าหมูกรอบ นี่คือเรื่องจริงนะครับเวลาผมไปร้องเพลงหรืออะไรเนี่ยค่าตัวของผมคือคะน้าหมูกรอบจบนะครับเรื่องส่วนแบ่งเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินจากผมมาเรียกร้องเด็ดขาดการไปทำเพลงกับใครหรืออะไรแล้วคุณจะไปลงสตรีมมิ่งไปอะไรนะครับ ผมไม่เคยขอ แบ่งหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับรู้สึกว่าคือมันเป็นโอกาสที่เราได้ไปร้องก็เป็นบุญของเราแล้วนะครับ เป็นโอกาสที่เราได้ไปเล่น MV ก็เป็นบุญของเราแล้วนะครับผม แค่นั้นก็มีความสุขแล้วนะครับ ไอ้ยาน่ารักเนี่ยเอ้ยยา <laughs> นี่ผมจะไปขี่โกคาร์ทกับน้องๆแล้วก็น้องๆน้องๆของเขากัน เดี๋ยววันไหนไปถ่ายให้ดูช่วงนี้กำลังจะอยากทำหลายอย่างมากๆเลยเพื่อนอยากไป มันเริ่มมีไฟอ่ะเริ่มแบบอยากแบบว่าไปถ่ายคอนเทนต์ไปทำนู่นทำนี่ออกจากบ้าน ไม่ได้เป็นผู้ให้ที่ดีครับเป็นคนเลวนะครับเป็นคนเลวที่เลวนะครับเลวชั่วเลวชั่วต่ำช้าต้องแน็กชาลีเนี่ยนะครับผมสโลแกนใหม่นะครับช่วงนี้จะเริ่มตามก้องห้วยไร่ไปแต่อย่าลืมนะสโลแกนผมนะครับเกลียดผมใช่ไหมเกลียดผมขนาดไหนแล้วก็ อยู่ด้วยกันนะครับอดทนดูกันไปนะฮะ อยากเจอ น้ำผึ้งแต่น้ำผึ้ง อยู่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยจนถึงวันที่18คือตอนแรกอะไม่อยากให้ใครรอบตัวเข้ามาแล้วต้องโดนถูกเป็นคนดีแต่พอมาอยู่แล้วถูกดึงไปพูดจาไม่ดีด้วยก็เลยว่าเบรกน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนก่อนว่าอย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวรออะไรผ่านไปหรือว่าตอนหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าใครจะเข้ามาผมถามเลยนะ เครียดป่ะถ้าต้องมีแบบโดนว่าโดนอะไรเงี้ยถ้าหลายคนไม่ได้เครียดไม่อะไรไม่ได้สนใจนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่แบบซึ่งจริงเราจะทำแบบนั้น ถ้าผมจะทำแบบนั้นกลุ่มผมก็ ทำได้เหมือนกันนะครับผมอยากกระจายไปในทางให้กลุ่มผมมาร่วมทำอะไรที่ ผมก็ทำได้นะครับแต่ผมไม่ทำนะครับรู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบไม่มีศักดิ์ศรีกับหลายๆอย่างมันตลกนะครับผมไม่เอาเราจะไม่เป็นแนวๆนั้นกัน ก็ประมาณว่า เนี่ยมันมีความสุขกันน้องๆหลายคนเดี๋ยวเราก็เจอกันคนบ้าอะไรพูดวนไปวนมาร้อยรอบเฮ้ย <laughs> สาวอยากไปลอยกระทงหูลอยกระทงไม่เป็นไม่ใช่ไม่ได้ลอยกระทงนานแล้ว ไม่ได้ลอยกระทงนานแล้วนะครับผมจำไม่ได้เลยนะครับว่าลอยเมื่อไหร่ ไหนสาวไหนอยากไปเชียงใหม่ โอ้โหทำไมน้ำผึ้งเขาอยู่ที่นู่นนานจังเลยแล้วก็มีอีกคนด้วยที่ร้องเพลงเก่งเก่งๆเลยนะครับผมอยู่เอเจนซี่เดียวกันแต่ว่าไม่เป็นไรเราแบบเป็นหลายๆคนรู้จักกันอะไรเงี้ย อะไรใครส่งแมวสะดุดล้มมาเนี่ย เบลล่าก็อยู่เบลล่า โอ้ ปลาซิวไอ้ยะ ส่งปลาซิวมาให้ด้วยขอบพระคุณปลาซิวมากเลยนะครับกินน้ำไม่ทันไม่รู้แก้วน้ำอยู่ไหน ตาแป๋ว เจ๊กหลอกกัน สาวมานะครับผมไม่ใช่สาวเพื่อนๆทุกๆคนมาน่ารักมากๆเลย มันไลฟ์อะไรตอนนี่เฮ้ยไม่เขินดิอย่าแสดงอาการรู้เปล่าการแสดงอาการหน้าไลฟ์เนี่ยคือสอนตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องให้ดูนะครับผมเวลาเราแสดงอาการอะไรที่มันแบบ ลุกลี้ลุกลนเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะจับทางได้รู้เปล่า อย่าเป็นแบบนั้นนะผมนี่คือการ สอนกันตรงนี้นะ <laughs> แซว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  <laughs> เฮ้ย อันนี้ขำอะไรวะ แน่ น้ำผึ้งน่ารักน่ารักก็เข้าไปทักทายกันตลอดก็ไปพิมพ์แต่ว่าตกใจโอ้อยู่นั่นวันนั้นน่ะคือเรานัดกันแล้วแต่ว่าไม่ได้ให้น้องไม่ได้ให้น้ำไม่เรียกน้องพี่น้ำผึ้งมาเพราะว่ากลัว เดี๋ยว จะพาดูกันไม่ดีไปอะไรเงี้ยไม่อยากให้ใครต้องมา ลับๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวรอน้องไปเที่ยวแล้วกลับมาแต่กลายเป็นว่า อยู่ยาวแล้วก็บินตรงจากเชียงใหม่หรือเชียงรายกลับไปที่ญี่ปุ่นเลย เศร้าใจเลยนะครับผมอดเจอเลย แล้วก็เชียงรายก็ไกลไกลถ้ามาก็เหนื่อยนะ ซิงค์ล้างหน้ามาส่งแล้วนะครับช่างหยุดไปพักผ่อนนะครับที่เชียงรายเหมือนกันช่างผมก็อยู่เชียงใหม่เชียงรายเหมือนกันช่างไปพักผ่อนหลายวันก็ดีอยู่ทำงานกันทุกวันก็ได้กลับไปพักผ่อนกับลูกกับเมียกับครอบครัว น่ารักมากนะครับช่างผมอยู่ด้วยกันปกติเนี่ยผม เขาไอ้ดาวเนี่ยดาวเพื่อนผมเนี่ยก็ลงวิดีโอตอนหลังๆเนี่ยที่ว่าติดตามชีวิตผมเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบให้ใครลงนะผมต้องบอกก่อนจริงๆคนรอบตัวผมเนี่ยแต่ก่อนคุณจะไม่ได้เห็นอะไรรอบตัวที่ผมนี่หรอกแต่ว่าผมรู้สึกลงไปแล้วทุกคนน่ารักทุกคนได้หายคิดถึงทำให้ทุกคนได้หายคิดถึงในบางช่วงก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็เหมือนเขาก็มาถามหลังลงมาแล้วแบบลงได้ไหมแล้วบอกไม่เป็นไรลงได้เพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กๆเนี่ยเขาลูกเขาปิดเทอมแล้วก็มาอยู่แล้วก็เล่นน้ำกันทุกวันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับ หน้าใสเว้ย <laughs> ไปเปลี่ยนรูปมาเหรอเนี่ย1 นาทีนะครับที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับคุยไปคุยมาเลย ขอบคุณป้านกยุงมากเลยนะครับผม ไป เราไปพักผ่อนใครเดินทางนะครับขับรถให้ปลอดภัยนะครับก็เดินทางปลอดภัย กินข้าวหาอะไรทำเดี๋ยวผมก็เตรียมเข้าประชุมงานต่อแล้วเดี๋ยวไป มากันแล้วพี่ทรงพี่แซมพี่ซัน มากันครบแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ฟังบ่นกันก็อะไรพูดไม่ถูกใจนะครับก็อะไรพูดแล้วไม่ถูกใจแก๊งไหนพวกไหนก็ตัดคลิปช่วงที่ผมพูดไม่ถูกใจหรือตัดช่วงที่ว่า พูดไม่ครบตัดช่วงที่เราพูดยาวๆแต่ตัดไปช่วงหนึ่งนะครับก็ ตัดไปแล้วก็ไปทำ เพิ่มยอดให้คนด่ากันนะครับผม ก็ขอให้มีความสุขกันนะฮะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอให้ครอบครัวมีความสุขเจอดีๆแบตไม่หมดแต่ผมจะกดปิดมันตรงนี้แหละครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปประชุมงานต่อนะครับวันนี้มีประชุมงาน คิดถึงทุกคนครับ